ต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมได้ทำฟาร์มวัวไปแบบ เยอะแล้วทุกคน และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อ้อยมาจำนวนมาก แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมอ้อยผมไปตัดไม่ได้เว้ยมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้เฝ้าอยู่อะ <laughs> คือมึงมายังไงก่อน คือคำถามกูคือมึงมายังไง แล้วเราจะเข้าไปตัดอ้อยเรายังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วถ้าเกิดมันเก่งเกินกูก็ตายครับผม เดี๋ยวใน part นี้เราจะมาจัดการเจ้าตัวนี้กันแล้วก็ตอนนี้ผมได้เพิ่มจำนวนฟาร์มข้าวของเราเนี่ยผมให้มันใหญ่โตโมโหลานยิ่งขึ้น ใช่แล้วแล้วก็เพิ่มกล่องตรงนี้มาด้วย เนื่องจากว่า ของมันค่อนข้างดีเยอะเกินไปนะครับโอเคมาเดี๋ยวทุกคนนะเดี๋ยว part นี้เนี่ยผมว่ายังไงเราก็ต้องหาที่ enchant ให้ได้ครับผมใน part นี้แต่ก่อนอื่นเลย มันขาดบ่ได้เลยนี้เราต้องเคลียร์ตัวนั้นก่อนกูมีธนูไหมชิบหายแล้วไม่มีธนูแม้แต่อันเดียว แล้วกูจะเข้าเบลอ้อยยังไงวะนะฮะแล้วกูจะ ยืนไปตังหงาโอเคครับเราจะยังไม่เข้าไปสู้เขาแล้วกันเพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปตอนนี้ผมกลัวว่ากูจะกลายเป็นปุ๋ย <laughs> คือกูก็ตายเหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยเราจะออกไปหา diamond กันทุกคนใช่ครับคือทุกคนฟังไม่ผิดผมจะออกไปตามล่าหา diamond คือไอ้เพชรเนี่ยผมต้องการเอามาใช้เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาเพชรเนี่ยมาทำเป็นที่ enchant อยู่แล้วเพราะว่ามันจะต้องใช้2เม็ดเนาะนี่เอาเพชรมาใส่วะนี่เลยคือยังไงมันก็ต้องได้ใช้เพชรอยู่แล้วเว้ยมันจะต้องมา craft เป็นเจ้าโต๊ะ enchant อันนี้แล้วก็อย่างหนึ่งเราต้องขุด obsidian ด้วยใช่ก็เรามี obsidian ในบ้านปะวะไม่มีเพราะฉะนั้นเราเอาเหล็กก่อนมาได้เหล็กมาแล้วครับ3อันเราก็จะใช้เหล็กอันนี้มา craft เป็น pickaxe ไม่ใช่อันนี้สิเรียบร้อยครับแล้วก็พี่เวฟว่าพี่เวฟจะ craft เสื้อเกราะขึ้นมาด้วยนะทุกคนเพราะว่าเวลาเราลงเหมืองเนี่ยอันตรายใช่อันตรายใส่ไปเลยกันตายไปหน่อยก็ดีแล้วก็ใช้เป็นเอ้ยอย่างหนึ่งเดี๋ยว เรามีเหล็กไหมเรานี่เหลือ8ก้อนผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดผมได้ลง mod อันหนึ่งมาเว้ยไอหลอดไฟที่มันอยู่บนหัวทุกคนไปนึงหาก่อนมันครับยังไงวะหาไม่เจอสงสัยเราต้อง search ชื่อนี้เข้าไปว่ะอะไรวะเนี่ยโคม ไฟแล้วก็คลิกนี่อ่ะอ๋อใช้เป็นเจ้าหนังสัตว์2อัน1 2โอ้ยเสียดายอ่ะอันนี้หายากกันเนี่ย โอเคครับครับเลยกูใส่นี่เลยฮะใส่ <laughs> เรียบร้อยแค่นี้เราก็ไม่ต้องเปลืองท็อตแล้วที่เหลือกูเก็บไว้ก่อนโอเคเพื่อนลาก่อนนะเราขอเก็บพวกนายเอาไว้โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปลุยหา diamond กันนะครับผมซึ่งบริเวณบ้านเราเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องหาเลยอย่างหนึ่งนะเอ้ยเดี๋ยวมันจะมืดเอ้ยไม่เราไม่สนใจครับต่อยให้มันมืดก็ให้มันมืดไปเลยตอนนี้เนี่ยระหว่างที่ผมกำลังเล่นนอกรอบไปเว้ยทุกคนระหว่างที่เรากำลังแบบเนี่ยเห็นไหมทำแบบนู่นนี่นั่นนู่นผมดันไปเจอหมู่บ้าน NPC แล้วมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเลยคือ กูเล่นตั้งนานกูไม่เห็นได้ยังไงนู่นน่ะมันมีหมู่บ้าน NPC ตรงนั้นฮ่าไอ้น้องกูไปแล้วกูจะไปเอาหมู่บ้าน NPC กูจะปล้น <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปนอนที่หมู่บ้านก็ได้นะแต่ทำไมเวลาผมถือไม่ใช่ถือดิใส่หัวนี้กูรู้สึกว่ามันไม่ลื่นเลยว่าเกมอ่ะเนี่ยผมรู้สึกว่าลื่นกว่า แต่พอใส่ มันแหลกจังวะโอเคครับงั้นเก็บไว้ด้วยว่าใส่ดูเหมือนว่าจะแหลกขึ้นนะเนื่องจากว่า มันเป็นแบบว่า texture ของไฟที่มันวิ่งไปเรื่อยๆคือเข้าใจไหมแล้วมันแหลกอ่ะ โอ้ยของกากทิ้งไป กูคามันแบบกูเสียดายของใช่ไหมเฮ้ยเราเจอนี่ว่ะขอ diamond ได้ไหม2 เม็ด diamond ได้ไหม2 เม็ด2 เม็ดเถอะ อ้าวได้เป็นเสื้อเกราะเหล็กทองแล้วก็อานม้านะครับแล้วก็ชุดเกราะม้าด้วยอันนี้เดี๋ยวค่อยแล้วกันอ่ะกูใส่เป็นเสื้อเหล็กไปก่อนเลยแล้วก็หาบ้านสักหลังนอนก่อนทุกคนโอเคเช้าแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าเราน่าจะต้องหาพื้นที่ที่เราจะหา diamond ซึ่งจุดที่เราจะหา diamond เนี่ยผมว่าง่ายที่สุดก็คือการขุดลงเว้ย แล้วซึ่งบริเวณนี้มันขุดลงน่าจะได้อยู่นะผมจะเริ่มขุดลง ตั้งแต่โซนตรงนี้แล้วก็ลงไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิดว่าเราลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอกับชั้นหินแข็งทุกคนและถ้าเกิดว่าเราขุดลงไปลึกขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนที่มันมี diamond จำนวนมากใช่แต่ผมก็หวังว่าเราจะเจอเหมืองแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็มี diamond วางอยู่ให้กูขุดง่ายๆใช่หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เหมือนจะขุดมาเจอน้ำว่ะฮัลโหลสวัสดีโอ้เดี๋ยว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 อย่าดันอย่าดันอย่าดันสิ่งแรกที่เราขุดมาเจอน้ำเนี่ยที่ควรที่จะต้องทำคือมือต้องปิดน้ำครับผมใช่ฮะแล้วก็ขุดลงไปต่อ ปิดน้ำนี่เลยเราจะข้ามผ่านน้ำไปได้อย่างสบายใจ <laughs> โอ้โธ่เอ้ยขุดมาอยู่ดีมึงก็มาเจอน้ำซะงั้นขอเจอเหมืองได้ไหมเหมืองแบบใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เวอร์ชันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันลึกขนาดไหนเนาะผมไม่เคยจำของเวอร์ชันอ้าวแตกผมไม่เคยจำของเวอร์ชันเนี้ยเดี๋ยวลองไปก่อนว่ามันจะลึกได้ขนาดไหนแต่ความจริงอ่ะมันลึกจนติดลบได้เลยใช่อันนี้ก็ถือว่าสูงอยู่นะเดี๋ยวนะ นี่ผมขุดมาเรื่อยๆเว้ยกูเจออะไรเนี่ย จะ เหมือนจะเป็นแหล่งน้ำนะครับ ที่เป็นแบบว่าชั้นน้ำเหรอโอ้ my god แล้วกูไม่ได้ต้องการชั้นนงชั้นน้ำอะไรเลยเดี๋ยวมาหนึ่งผมมีวิธีแก้ทุกคน เราจะDC แต่ป้าย <laughs> ไอ้ป้ายนี่คือมึงไม่มีอะไรทรงพลังไปมากกว่าป้ายแล้วก็บอกให้ What โอ้เดี๋ยวนี้เวอร์ชันใหม่มันสามารถวางบนป้ายได้โอเคเพื่อน ต่อให้นายจะวางบนป้ายได้เนี่ยนายก็ไม่สามารถวางจนบนไอ้เจ้าแผ่นพับนี้ได้หรอกใช่ไหมถ้าเกิดว่าโอ้โห ขุดช้าชิบหายโอ้อันเดียวกูใจจะขาดอยู่แล้วแป๊บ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 ประตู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 โอ้ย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  ไม่ได้แดกครับโอเคฮะแล้วก็จะเหมือนจะมีเหมืองข้างล่างเดี๋ยว craft เลย กู craft มาเลย torch แล้วก็ ว้าวเรียบร้อยกูเจอเหมืองจนได้ป่ะ เชื่อแล้วก็ <laughs> กูเจอกับไอ้เจ้าซอมบี้ที่แล้วกูก็เจอ monster ที่แบบหน้าตาหลากหลายมากแป๊บหนึ่งกูขอหลบขึ้นมาข้างบนแล้ว craft เจ้านี่ฮะกันไว้ก่อนเดี๋ยวพวกมันขึ้นมาผมว่าเราควรที่จะต้อง craft อุปกรณ์ที่ป้องกันตัวเราได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมระหว่างผมเดินมาผมได้นี่ด้วยเอานี่มาดิ ปั๊บแล้วก็ใส่นี่ไปเวลาเราเจอซอมบี้ที่มีหมวกอันนี้มันก็รู้สึกแหลกเหมือนกันแหละเนาะ เราควรที่จะต้อง craft ดาบไปทุกคน ใช่ผมจะ craft ดาบขึ้นมาเพื่อต่อกรกับพวกมันไอ้ป้ายนี้เราทำไงอ่ะติดไปอย่างเงี้ยงู ขออีกสักก้อนได้ไหมตรงนู้นมี creeper แล้วเราก็หวังว่าเราจะเจอไดอุ้ยมีทองมีเหล็กโอ้ของเยอะจัดเลยโอเคครับครับ ดาบมาเพื่อนฮัลโหล เราพร้อมที่จะสู้พวกนายแล้วพวกนายมันช่างอ่อนแอ แค่ monster โง่ๆที่ไม่มีใครอยากจะเล่นด้วยเท่านั้นเองตายซะโอเค ไปเดี๋ยวเราจะ ว่าเราควรที่จะพกเหล็กไปตลอดเวลานะ อ่ะตายซะ เรียบร้อยเรารอให้เหล็กเผาเสร็จไหมเพราะยังไงเหล็กก็น่าจะมีค่ากับเรามากนะตอนนี้นี่2ก้อนโอเคงั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวค่อยแล้วกันไปปล่อยเตาไว้ตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้มันก็มีเหล็กเหล็กนี่ก็ถือว่าหาไม่ยากนะทุกคนหาเจอก็แบบเรื่อยๆแล้วก็ซอมบี้ก็มีเรื่อยๆเหมือนกันมาเลยเพื่อนนายคิดจะสู้กับเราอย่างนั้นเลยเราไม่เคยกลัวนายอยู่แล้วไปทำไมแต่เป้าหมายหลักๆของเรานะทุกคนมันก็คือการหา diamond เว้ยคือถ้าเกิดว่าเรามี diamond เมื่อไรเราจะทำที่ enchant ได้แล้วการหาเลเวลในการที่เอาไป enchant มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะฉะนั้น หา diamond ก่อนได้ไหมเหล็กมันก็โอเคได้ก้อนสองก้อนกูรู้สึกว่ามันยังดีไปเดี๋ยวเราลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้เลยครับแหมไอ้พวกนี้ก็จะไปเป็นอุปสรรคของเรา เล็กๆน้อยๆโอ้ยเจ็บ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  เคลียร์มันจัดการมันแมงมุมเฮ้ยเจอกล่องอะไรอะไรตายซะอุ้ยเจอกล่อง spawner แมงมุมว่ะเชี่ย ซุป มึงยังไม่ตายอีกฮะ เอออะยังไม่ตายอีกเอามาลุมกูให้เต็มที่มา มาเลยน้อง พี่พวกเองลุมพี่เลยน้องแหมเวลาเราต้องการให้มันเกิดนี่มันไม่เกิดนะไอ้แมงมุมเนี่ยเวลาเราไม่ต้องการให้มันเกิดนี่มันจะเกิดเกลื่อนมากโอเคครับนี่ทิ้งไปลูกอันนี้ทิ้งไปด้วยว่ะเสื้อเกราะด้วยไอ้จอบด้วยไม่รู้มาทำไม อย่างน้อยก็ได้ของดีมีแผ่นเสียงด้วยครับแต่ไม่ต้องการแต่มีข้าว แล้วก็มีขุดเร็วใต้น้ำแอปเปิลทองลายเวทมนต์เชี่ยก็จะไปเลย กูมีอันนี้กูไม่ตายแน่ <laughs> เฮ้ยได้ของดีว่ะโอเค มาไปต่อด้วยเราจะพยายามหาเจ้า diamond นะฮะเราจะไม่สนใจ item อะไรอย่างอื่นมากมายแต่ว่าได้แอปเปิลทอง enchant มาก็ โกง เหมือนกับว่าเราจะมาเจอ diamond แล้วอ่ะทุกคนก้อนแรกแล้วก็เหมือนจะมี spawner ด้วยตรงนี้ <laughs> โอ้ ขอบคุณครับสำหรับ diamond 2เมตร <laughs> นี่น่าจะพอสำหรับการทำที่ enchant แล้วเนี่ยอุ้ยที่3 3 3แล้วโอ้ขอบคุณครับแล้วก็หมด และตรงนี้ก็เป็น spawner ซึ่งเป็น spawner ซอมบี้ด้วยเอ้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 ยมึงเข้ามายังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมึงเข้ามายังไงเนี่ยมาเลยลูกมาปักท็อตปักเอ้ยปักท็อตข้างในไม่ได้ มาเลยลูกมา มาเลยมาเลยมาเลยซอมบี้มาโอ้โหจุดปั๊มเวล จุดปั๊มเวลโอ้ยเจ็บ จุดปั๊มเวลว่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยขอเอเวอร์ทอง enchant อีกสักอันได้ไหม อยากจะได้เหมือนกันนะมันแพงของมึงดูกากมากเพื่อน <laughs> มึงไม่มีอะไรดีเลยอ่ะใช่ผมว่ามันดูกากมากโอเคถ้าเกิดว่าเรามาเจอ diamond อยู่ตรงนี้แล้วผมว่าเราลงไปอีกลึกอีกนิดนึงดีกว่าหรือว่าเราจะไปดูฝั่งนี้กันก่อนนี่ตรงนี้อาจจะเจอ diamond ก็ เจอแล้ว กูเจอ diamond อีกแล้วมาเลย มาเลยโอ้สองจุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิมาดิครับก็มาดิครับ diamond 2จุด diamond 2จุด <laughs> อย่างน้อยมึงก็ไม่เม็ดเดียววะ <laughs> อย่างน้อยมึงก็ไม่เม็ดเดียวอย่างน้อยก็มีหลายเม็ดให้กูอยู่วะแล้วก็มีตรงนี้ครับ หลายเม็ดซะด้วยเรียบร้อยได้มาเท่าไหร่9เม็ดแล้วครับนี่ก็น่าจะพอสำหรับการทำยื่นชัวร์แล้วนะ โอ้โหดีใจว่ะดีใจแบบแป๊บเดียวกูได้ diamond มาหลายเม็ดแล้วเนี่ยแล้วก็เราควรที่จะต้องเอา redstone ไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าเจ้า redstone เนี่ยเวลาเราขุดเนาะมันจะได้เลเวลและอย่างหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาเขาไปทำพวกเครื่อง auto ได้ด้วย <laughs> แล้วบอกเลยว่าซีรีส์นี้ผมได้ลง mod ที่แบบสร้างสุดยอด NPC โคตรโหดไม่ใช่ NPC Iron Golem โคตรโหดมาด้วย Iron Golem สามารถถือปืนนี้ได้ไหมผมลง mod นี้มาด้วย <laughs> เลยทำเป็นแบบกองทัพ Iron Golem กันบ้านอ่ะกูอยากทำอย่างนั้นแหละโอเคไปหา diamond ต่อทุกคนขอสัก10 เม็ดก่อนกลับบ้านได้ไหมแต่ระหว่างทางเนี่ยเราควรที่จะขุดเอา redstone ไปด้วยนะครับเพราะว่า redstone เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่ง item ที่ต้องใช้แล้วก็ได้ XP ด้วยช่วงต้นเกมดีเลยใช่ได้โอ้ข้างบนมีเหมืองว่ะทุกคน ผมไม่อยากจะขึ้นไปสูงขนาดนั้นอ่ะผมกลัวว่ามันจะไม่เจอ diamond แต่ว่าขึ้นไปดูหน่อยก็อ๋อมันตรงที่เรามานี่ว่าโอเคงั้นผมจะลงไปที่เดิมแล้วตรงนี้ก็เป็นทางตันเพราะฉะนั้นเราจะขุดตรงไปฝั่งนี้เรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอเหมืองใหม่หรือไม่ก็เดี๋ยว อะไรในแผนที่อะไรในแผนที่ทุกคนสังเกตตรงแผนที่ซ้ายบนมันเหมือนมีเป็น item อะไรสักอย่างไม่ใช่ item หรือก่อสร้างอะไรสักอย่าง ผมว่าที่นั่นอาจจะมีของดีก็ได้แต่ว่าเอาของก่อนเนาะเอาของก่อนตอนนี้เนี่ยผมก็หวังไว้อย่างเดียวเลยทุกคนผมอยากจะได้แบบ diamond อีกตั้ง2เม็ดได้ไหมอ่ะเพราะตอนนี้เรามี9ใช่ไหมเราสามารถ craft เป็นขวานได้ pickaxe ได้พลั่วได้ดาบได้แล้วผมอยากจะแบบแยกอ่ะ <laughs> หรือว่าเราจะทำ ไม่วะโอเคเอาไม่เอาอย่างนี้แหละขอแบบอีกสัก2 เม็ดหรือไม่ขออีกสักจุดหนึ่งเดี๋ยวกลับเลยกลับเลยกูไม่มายุ่งเลยตรงเหมืองตรงเนี้ยนานๆเดี๋ยวเรามีแบบ enchant แบบประสิทธิภาพ4ก่อนประสิทธิภาพ4คงทนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาขุดใหม่แต่ตอนนี้ก็ขุดช้าๆช้าๆกูปักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีตัวอะไรมายุ่งเราจะขุดช้าๆไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนจนกว่าเราจะเจอ diamond อีกจุดหนึ่งเนาะแล้วก็จนกว่า pickaxe กูจะหักด้วย <laughs> ซึ่งผมว่าผมน่าจะต้อง craft เป็น diamond เพิ่มแน่ๆเลยว่ะและดูเหมือนว่า pickaxe ของฉันกำลังจะแตกถ้ามันแตกฉันจะกลับบ้านยังไง เราก็ต้อง craft เพิ่มใช่ไหมเพื่อนจ้าโอ้โหไม่เจอเหมืองเลยว่ะ นี่ขุดมาไกลมากอะไม่เจอเหมืองเลยอะใจร้ายไปปะเนี่ยอย่ามึงนะอย่าพึ่งเป็นไงล่ะมึงโอเคครับเราจะ craft pickaxe diamond อันแรก อ้าวไม่อ๋อไม่มีท็อตไม่ใช่ไม่มีไม้แท่งโอเคนี่โอ้อันแรกของข้าแต่ว่าเราสามารถ craft เป็นขวานได้เลยนะ แบบเป็นแบบเวอร์ชันมีขวานด้วยในตัวอย่างเงี้ยไม่เท่กูชอบเนี้ย <laughs> ไม่ได้เอาความคุ้มนะเอาความเท่เป็นหลัก อ้าว กูเลยจะกลับบ้านแล้วกูก็เจออีกหนึ่งอันโอ้ไม่ก็โอ้ยตกใจนะว่าหนึ่งอันจริงอ้าวอุ้ยสี่อันสามว่ะขอบคุณครับ <laughs> โอเคตอนนี้ผมได้ diamond มาทั้งหมด9เม็ดแล้วก็ได้ pickaxe ฟรี1อันนะครับผมก็ถือว่าโคตรจะคุ้มค่าเพราะฉะนั้นพอแล้วกลับบ้านดีกว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมกลับบ้านได้อย่างสบายใจเดี๋ยวเราเนี่ยผมจะขุดตรงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะไอ้ตรงในแผนที่ด้วยมันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูด้วยทุกคนแต่ตอนนี้ขุดขึ้นไปข้างบนก่อนระยะทางก็ไม่ใกล้แน่ๆล่ะไกลตอนนี้เราอยู่ y -43 แล้วข้างบนนี้ไม่รู้เท่าไหร่โอเคไปผมขุดมาเจอนี่แกว่า diamond อะแล้วผมขุดขึ้นมาจากที่เดิมจาก-40กว่าตอนนี้-15กูเจอ diamond คือมันยังเจออีกเหรอวะ diamond เฮ้ยมันก็น่าจะอยู่ทุกที่นะฮะแล้วก็ด้วยความดวงดีของเราด้วยมี11เม็ดแล้วฮะทุกคนโอเคอย่างน้อยก็อัปเดตให้ทุกคนรู้ว่าเรา drop diamond มาเพิ่ม <laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นไปต่อวันนี้ก็ขุดนานเหลือเกินแม่งยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้งเนี่ย <sighs> ผมก็เพิ่งรู้นะว่า ในการที่กูจะขึ้นมาจากใต้ดินสักทีหนึ่งแม่งโคตรสูงเลยทุกคนมึงจะสูงไปไหนเนี่ยฮะคือ60กว่าบล็อกโอ้แม่เจ้าเอ้ย ของกูนี่กว่าจะได้อยู่น้องแล้วกูเจออะไรวะน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยสะดุ้งเลย <laughs> โอ้ยมึงเอ้ยกูก็สายอยู่เงียบๆไอ้เวนเอ้ยโอเคครับเราอย่าไปสนใจมันนะฮะโอ้ว้าว เฮ้ยเหี้ยกูตกใจ <laughs> โอ้ยหนอเราเจอกับอะไรวะเนี่ยรังผึ้งนี่กูขุดขึ้นมาหามึงตั้งไก่ สุดท้ายมึงคือรังผึ้งโง่ๆซึ่งเราสามารถเข้าไปได้ไหมเราก็สามารถที่จะทุบเข้าไปได้นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โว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 ้สงสัยเขาจะไม่ให้เรายุ่งกับรังผึ้งของเขาได้โอเคป่ะงั้น กูติดพิษยาวเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านเนี่ยครับผมตอนนี้เนี่ยสรุปของก่อนคือผมเนี่ยมีใยเนาะแล้วก็แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือมี lapis มี diamond แล้วก็มีของนิดหน่อยซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ได้แวะหาเหล็กนะถ้าเกิดว่าเราแวะหาเหล็กอีกสักนิดเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้เหล็กเราน้อยมากซึ่งผมไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นนะฮะเราจะเน้นแบบ diamond enchant โอ้ห่างจากบ้าน400กว่าบล็อกกูเดินแต่ก่อนที่เราจะแวะเข้าไปในบ้านนะทุกคนคือผมว่าเราไปตรงนู้นก่อนไหม เอา obsidian <laughs> เราเอา obsidian ตรงนู้นก่อนก็ได้เนาะงั้นเรามาเอ้ยกูมีแล้วนี่หว่า <laughs> ไปครับเราจะไปขุดเอา obsidian ซึ่งจำนวน obsidian ที่ผมต้องการก็คือประมาณ14บล็อกหรือว่าเราจะมาแค่10บล็อกก่อนหรือว่าแค่4เอาหมดนี่แหละใช่มีเท่าไหร่เราก็จะไปหมดก่อนแล้วไอ้ประตูนรกนี้น่าจะไม่มีให้กูแถมสักก้อนไม่ให้กูได้ขุดเรื่องไงวะ <laughs> คือมึงต้องการให้กูขุดทุกบล็อกจริงๆเหรอวะโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องขุดเอา obsidian ไปด้วยนะครับยาวๆไปทุกคนขุดนานแล้วกันในเกมเนี่ยความคิดผมตอนแรกนะเว้ยคือผมว่าผมจะขุดไปประมาณสัก14บล็อกแต่ดูแล้วว่ามันขุดใช้เวลานานเกินไปเว้ยมันเสียเวลาผมก็เลยคิดว่าเราเนี่ยเอาแค่นี้พอแล้วก็ไปทำที่ enchant กันก่อนอ่ะกูขอเอาอ้อยก่อนก่อนที่เราจะเอาอ้อยนะครับปรับเสียง25แล้วก็ทุบเอาเลยฮะ ใช่คือถามว่าทำไมถึงไม่เปิดเสียงเต็มมันน่ารำคาญครับผมมันดังแช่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 นั่นแหละผมไม่ชอบเท่าไหร่ตอนนี้เรามีอ้อยโอ้เดี๋ยวเราทุบไปประมาณสัก2แถวก็น่าจะโอเคแล้วมั้งนี่ก็ถือว่าเยอะเด้อมาขออีกแถวดูซิ2ไปเลยแถมได้เกินไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องคราฟหมดอยู่แล้วนี่เราได้ครบแล้ว3กองน่าจะได้ที่ enchant แน่ๆครับแล้วก็นั่นคือแหล่งเลเวลแล้วก็ แหล่ง หนังวัว <laughs> มึงโดนกูแน่กูบอกแค่นั้นแหละมาแล้วจ้าบ้านจ้าโอ้ของกูเต็มเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเอานี้เผาไปดีมากลูกแล้วก็ที่เหลือเราก็จะโซยเก็บเข้าไปไว้นะครับนี่อย่างเป็นเรียบร้อยแล้วก็ใช้นี้ครับเป็นกระดาษและหลังจากนั้นก็ใช้ดาบแล้วก็ปิดประตูตรงนี้ลุยฮะได้เวลาล้างโคตรวัวแล้วใช่เพราะตอนนี้วัวเรามีแบบจำนวนมากมากๆเลยแหละผมผสมพันธุ์ไว้เยอะลาก่อนนะน้องวัว เราจะต้องใช้พวกนาย ถ้าเกิดว่าพวกนายเนี่ย drop เป็นหนังให้เราได้อย่างเร็วนะเพื่อนนายจะไม่ตายเยอะเว้ยเพื่อนเราต้องการหนังประมาณ34อันใช่เพราะเอ้ยไม่ดิ36อันเพราะว่าในบ้านของเราเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ28อันมั้งถ้าผมว่าผมจำไม่ผิดเนาะน่าจะมีอยู่28อันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพวกนายเนี่ย drop ให้เรานะเพื่อน34อันได้อย่างรวดเร็วพวกนายจะไม่สูญพันธุ์ในคอกนี้ <laughs> เราจะไว้ชีวิตพวกนายทุกตัวเพื่อนเรามาได้ก่อนเอาไปก่อนนี่มันจะได้เท่าไหร่วะดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยใกล้จะครบแล้วนี่33เอาไป30โอเคอีกอันนึง โอเค แค่นี้ก็ได้36แล้วครับกับวัวที่เหลือประมาณแค่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเราค่อยเลี้ยงใหม่ <laughs> แต่ว่าไม่น่าจะเลี้ยงแล้วกูวัวมีประโยชน์แค่นี้แหละโอเคเราเอานี้เผาอุ้ยมีปลาด้วยป่ะเอานี้เผาไว้กินแล้วก็เอานี้มาหนัง craft ไปเลย หนังสือพร้อมกับนี่มาเราจะ craft นี่ไปต่อแบม craft ขึ้นมาเป็นเอ้ยเดี๋ยว diamond 2เม็ดดิ1 2โอเคครับแล้วก็ craft เจ้านี่ฮะแบม craft วันนี้ไปเลยครับ16อันแบมแล้วก็เพิ่มเสียงมาที่เดิม แล้วก็หลายรอบเหลือเกิน เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้มันไม่เสียหายอะไรหรอกปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใช้นี่วางแป๊บอันนี้ทุบแล้ววางข้างบนดิ้ง เรียบร้อยฮะแค่นี้เราก็จะมีที่ enchant แล้ว <laughs> ทุกคน โชคลาภ3ก็ธรรมดาเนาะกับคนมันดวงดีอะเนาะสูก็คือคนมันดวงดีก็คือดวงดีนั่นละเปิดมากก็ได้โชคลาภ3 ตอนนี้กูรอให้มันมืดได้ไหมโอ้โหก็อีกเป็นชาติเลยกว่าจะมืด <laughs> กูจะเอาเลเวลจากไหนเนี่ย เราควรที่จะลงไปใต้เหมืองแล้วก็ไปเอาเลเวลไหมเอ้ย เพราะว่าค่าวัวเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าจะได้เลเวลขึ้น30ไม่ขึ้นหมดทุกคนมันขึ้นช้าเหมือนกันนะ ฆ่าแกะ เลเวลก็ได้น้อยอ่ะแกะแถวนี้ยังกูยังต้องใช้นี่หว่าลืมไปงั้นเดี๋ยวเรา ฆ่ามันก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันก่อนไหมหาตรงแบบ ขุดอะไรก็ได้สักที่หนึ่งอ่ะนี่ตรงนี้เหมือนจะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ่านครับ ครับ ทอช มาวางแล้วขุดถ่านเป็นอะไรที่ได้เลเวล basic มากโอ้แล้วตอนนี้เกิด ความชิบหายขึ้นมาแล้วครับนั่นก็คือฝนตกซึ่งเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดเลยแล้วผมไม่ชอบการหาเลเวลเวลาฝนตกด้วยเด็กูจะหาเลเวลจากไหนดีวะเอาไก่ไหมฆ่ากูไม่เอาอ่ะฆ่าไก่มันบาปแต่ก็ฆ่าไปเยอะแล้วเอ้ยตรงนี้มีเหมืองด้วยว้าว อ้าวนี่ไงครับ เลเวล จากถ่านโอ้เสียงซอมบี้เยอะมากเลยวะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เลเวล30ดีกว่าทุกคนผมขอไปหาถ่านหาเหล็กไปเผาทุกสิ่งทุกอย่างในเหมืองนี้ก่อนแล้วกันน่าจะได้เลเวลขึ้นมา30เนาะ ที่ผมคาดไว้คือ30โอเคเดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าเอาตามตรงเลยนะทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยได้สำรวจเจ้าเหมืองตรงนี้ไปโคตรใหญ่ ใหญ่จริงคือมันซับซ้อนและใหญ่มากคือตอนเนี้ยผมยังสำรวจได้ไม่ถึงครึ่งเลย <laughs> คือมันใหญ่มากจริงคือแบบโคตรอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเราจะกลับไปที่บ้านของเราดีกว่านะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้แร่มาโคตรเยอะและนี่ยังไม่ได้หมดเหมืองด้วยนะคือแร่มันเยอะมากคือถ้าเกิดว่าเรามี enchant แล้วเนี่ยก็น่าจะหาได้เร็วขึ้นแต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับมากสิ่งแรกที่ผมจะทำนี่ดูแร่ที่ได้มาสักก่อนสิ่งแรกที่ผมจะทำผมจะเผาเหล็กก่อน เผาเหล็กและผมก็จะเผาหินไว้ด้วยเพราะอะไรเราจะทำเป็น เตาหลอมนะครับผมเตาหลอมที่มันเป็นเตาหลอมเหล็กอ่ะผมอยากจะทำสัก2เตา ทำเผื่อไว้อ่ะเอานี่มา ฟึบไอ้2เตาเนี้ยในอนาคตเดี๋ยวมึงได้กลายร่างแน่ๆ <laughs> เดี๋ยว2เตาเนี้ยในอนาคตมึงได้กลายร่างแน่ๆผมจะทำให้มันกลายเป็นเตาเผาแบบต้องใช้พลังงานแบบรวดเร็วใช่เพราะว่าตอนเนี้ยแร่อย่างเช่นทองแดงของเราเราได้มาเยอะมากทุกคนแล้วก็เหล็กเราได้มาเยอะไหมเหล็กเราก็ได้มาไม่เท่าไหร่เนาะแต่สมมติว่าเป็นทองแดงแต่ว่าทองแดงประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะพอสำหรับ การทำอันนี้เราต้องใช้หินประมาณสัก3ก้อนเพราะฉะนั้นเผาต่อไป จนกว่าจะได้มาจำนวนนี้ก็น่าจะครบแล้วโอเคเราจะทุบนี้ออกมานะครับแล้วก็ครับเป็นเตาเผาใหญ่เมื่อเราได้เตาเผาใหญ่เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งแยกอันนี้ออกมานะครับผมเผาไปเลยนี่เราก็จะมีแบบเตาหลอมแบบอย่างรวดเร็วได้เลเวลแบบชิวๆ <laughs> แต่ความจริงนี่กูไปเอาลาวาตรงประตูไอ้นี่มาทำก็ได้นะแค่นี้เราก็แค่รอครับผมรอให้ทุกอย่างมันเผาเสร็จซึ่งเลเวลที่เราจะได้ถ้าเกิดว่าเผาเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะ30พอดีและเรายังมีขุดเร็วใต้น้ำด้วยอันนี้ผมอยากได้มากๆเดี๋ยวเรามาดูดิดูดิเลเวลกำลังจะถึงแล้วโอเคเร็วเร็วเร็วมาเอ้ยเราทำอีกอันเลยไหมเรา <laughs> เอ้ยเราทำอีกอันได้นะเว้ยเดี๋ยวนะกูข้าวก่อนแบมแล้วก็แบมเอานี่มาแล้วก็มาวางเตาเลยด้านข้าง อุตสาหกรรมแร่เว้ยอุตสาหกรรมแร่นี่แหละเดี๋ยวเรามาดึงเนี่ยผมตอนนี้ได้9มาแล้ว30เลเวล แหมมันง่ายเหลือเกินแล้วเราก็จะมาทำการ enchant นะครับอันนี้ผมจะใช้ pickaxe ที่พังเราไม่ต้องสนนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ซ่อมได้โดยใช้ diamond โชคลาภ3ผมขอโชคลาภ3ประสิทธิภาพ4แต่ถ้าจะให้ดีขอมีคงทนด้วย3 2ไป ข้าจะชาแล้ว เยี่ยม โอเคไม่เป็นไรต่อให้มันไม่มีคงทนกูหามาใส่ก็ได้เรียบร้อยผมแค่นี้เราก็จะมีของอย่างแจ่มโดยที่เรามีโชคลาภ3แล้วไม่ว่าจะเป็นเหล็ก หรือว่าทองเราก็จะสามารถขุดพวกเขาได้แบบคูณ3 ก็ทุกคนยังก็เร็วในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนาะเดี๋ยวใน part หน้าเราจะออกไปหาแร่กันใช่หาแร่มาสร้างบ้านและอีกอย่างหนึ่งนะผมจะทำ iron golem สุดโหดด้วยใช่ครับมันคือตัวนี้นี่มันจะต้องใช้เป็น emerald นะครับแล้วก็ของต่างๆมากๆเดี๋ยวเราหาแร่มาไว้เผื่อเราเอา NPC มาทำเป็นแบบที่ปั๊มเหล็กหรืออะไรต่างๆที่เราจะสามารถทำมันขึ้นมาได้เว้ยแล้วก็เดี๋ยวใน part หน้าเราไปหาแร่กันเนาะ ซึ่งไอเหมืองที่จะไปก็เหมืองใกล้บ้านนี่แหละกูไม่ไปไกลหรอกไปไกลแล้วแบบหลงโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนถึงคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปละฮะพี่มันแจ่มจริงเอ้ยเดี๋ยวไม่เอา มีแบบแม่ถ้ามันมีเหล็กแถวนี้กูจะขุดโชว์อยู่แต่ไม่มีอ่ะถ่านก็ไม่มี